สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มองโลกแบบวิกรมนั้นยังมองการศึกษาว่าเป็นตัวสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศนะครับ ยกตัวอย่างประเทศไต้หวันถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี ประเทศไต้หวันนั้นถ้าเกิดมาพูดกันตามความเป็นจริงประธานาธิบดีเชียงไคเชกย้ายประเทศไปอยู่ที่ไต้หวัน ประเทศไต้หวันจนเหลือเกินนะครับ เมื่อ หกเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว จากประสบการณ์ของผมที่ไปไต้หวันเมื่อประมาณ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ประเทศไต้หวันนั้นก็ยังยากจนนะครับ เรียกกันง่ายๆว่าเอา หนึ่ง บาทของเมืองไทยแลกเงินไต้หวันได้ถึง สอง เหรียญกว่าเลยทีเดียว เวลานั้นประเทศไทยถือว่าได้เปรียบ ทางด้านการพัฒนาประเทศ เพราะว่าพื้นฐานของประเทศไทยนั้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองถือว่าดีกว่าทุกประเทศในภูมิภาคนี้เลยทีเดียว ประเทศไต้หวันนั้นถือว่าเริ่มทุกอย่างจากเกือบจะศูนย์เลยทีเดียวนะครับ แต่เนื่องจากว่ารัฐบาลไต้หวันได้รับการสนับสนุนการศึกษาจากรัฐบาลอเมริกัน ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นการก้าวเข้าไปสู่การพัฒนาบุคลากรที่ง่ายขึ้นมากกว่าที่จะให้ไต้หวันนั้นมาคิดมาวางแผนด้วยตัวเอง เหมือนกับวันนี้ที่รัฐบาลไทยของเราทำการศึกษาในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมา เราวางแผนเอง เราคิดเอง สามถึงสี่สิบ ปีหรือ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา การศึกษาในประเทศไทยนั้นต่ำมาก วันนี้เราคงจะเห็นนะครับว่าคนที่มีอันจะกิน คนที่ทำงานอยู่ในภาครัฐ ก็จะส่งลูกหลานไปเรียนต่างประเทศ นั่นเป็นโจทย์นะครับว่าทำไมเขาจะต้องส่งลูกหลานเข้าไปเรียนต่างประเทศ เพราะเขาไม่มั่นใจเรื่องการศึกษาในเมืองไทย แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลไต้หวันเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วได้ร่วมมือกับทางรัฐบาลอเมริกา มาปฏิรูปเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานของไต้หวัน ไต้หวันนั้นได้รับการปฏิรูปโดยตรงจากประเทศที่มีการศึกษาที่ถือว่าดีที่สุดของโลกก็คืออเมริกา ถือว่าเป็นการเดินระยะสั้น เพราะว่าไม่ต้องมาเสียเวลาในการมาวางแผนเอง ว่ากันง่ายๆก็คือว่าเอาการศึกษาของอเมริกามาพัฒนาบุคลากรหรือประชากรของไต้หวัน สิ่งที่เห็นก็คือเรื่องของคุณภาพของคนครับ เรามาดูว่า จี ดี พี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีความต่างกับวันนี้มากเหลือเกิน เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนั้น จี ดี พี ต่อหัวของคนไต้หวันประมาณสัก สองพัน เหรียญ แต่ในปัจจุบันนั้น จี ดี พี ของคนไต้หวันมีมูลค่ามากกว่าเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว นั่นก็คือเรื่องการศึกษาที่ผลักดันขับเคลื่อนให้ไต้หวันมีการพัฒนาจากประเทศที่ยากจนกลายเป็นประเทศที่เรียกว่าพัฒนาแล้วเช่นในปัจจุบัน เราคงจะต้องคุยกันต่อในงวดหน้าว่าไต้หวันนั้นเขาพัฒนาอย่างไรครับ เช่นเคยหนังสือชีวิตใหม่ สิบ เล่มนะครับสำหรับท่านที่ส่งชื่อและที่อยู่มาที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์ภาษาอังกฤษนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ แล้วเรามาติดตามพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับการศึกษาที่ขับเคลื่อนไต้หวันให้กลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว สวัสดีครับ